สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนวันนี้นะคะ จะมาพูดในคลิปนี้นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของตัวเองดีกว่านะคะ เมื่อวาน เนื่องจากว่าการใช้แชมพูที่คลิปก่อนที่พูดไปแล้วก็คือไม่ได้ผลนะคะ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจนะคะ ก็คือเมื่อวานก็คือขับรถไปที่บ้านแม่ แล้วบ้านแม่มีสมุนไพรค่ะทุกคน สมุนไพรก็จะมี มะกรูดนะคะ มีต้นมะกรูดต้นเบิ่มเลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นใบเมี่ยงนะคะ มีใบเมี่ยง มีดอกอัญชันนะคะ ก็มาคิดว่าเอ๊ะ3ชนิดนี้เป็นสมุนไพรสำหรับการบำรุงรากผมและมีขิงด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่า น่าจะทำแชมพูใช้เองนะคะ ก็มีสมุนไพรประมาณ 4-5 ชนิดนะคะ ที่เราไปหาจากบ้านแม่ซึ่งเป็นออร์แกนิกนะคะ ก็คือเป็นสมุนไพรที่คุณแม่ปลูกไว้ใช้นะคะ ไว้ทานในครัวเรือนนะคะ ก็คือไม่ได้พ่นยาอะไร ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ที่บ้านดินดีมากนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะทำมาเดี๋ยวนำมาทำแชมพูค่ะทุกคน แชมพูคือทำเองนะคะ ใช้เองเพิ่งทดลองใช้ไปเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็คือจะเป็นแชมพูบำรุงผม เพื่อเพิ่มผมให้หนาขึ้นนะคะ ก็ทดลองใช้อยู่เพิ่งเมื่อวานวันแรกนะคะ แล้วก็มีวันนี้ตอนเช้านะคะ มีสระผมเข้าไป แล้วสังเกตว่าผมไม่ได้ใช้ครีมนวดนะคะ แต่ผมกลับนุ่มค่ะ ผมนุ่มขึ้น แล้วก็เนี่ยค่ะ มีเงา ปกติผมยาวจะไม่มีเงานะคะ เนี่ยค่ะ จะมีเงา ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ สมุนไพรตัวนี้น่าจะช่วยบำรุงผมเราได้ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบใช้ก่อนนะคะ น่าจะสักเดือนหนึ่งอะค่ะ จะลองใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองที่ทำอยู่นะคะ ก็คือเป็นออร์แกนิก 100% เป็นสมุนไพรปั่นสด 100% ทำเอง 100% นะคะ ก็คือถ้ามันได้ผลอย่างไรแล้ว ถ้าเราจะมารับเป็นออเดอร์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองใช้แชมพูที่เราทำนะคะ ก็จะทำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าจะทำเองนะคะทำเองทุกขั้นตอนนะคะ อาจจะทำเสาร์อาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละประมาณไม่เกิน50ขวดนะคะ ไม่เกิน50ขวด ซึ่งเราจะส่งในวันจันทร์เลยนะคะ เพราะว่าสมุนไพรเขาจะเก็บได้เต็มที่ก็คือ3เดือนนั่นเองนะคะ เราต้องทำสดนะคะ เพราะว่า ของพวกนี้เราก็คือวัตถุดิบเราจะต้องไปหามาสดๆเลยสด คือเก็บมาจากต้นแล้วก็มาทำการปั่นกันอะไรเลยนะคะ ซึ่ง ผลลัพธ์น่าจะดีกว่าที่เราเก็บมาไว้แล้วมันเหี่ยวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะได้สมุนไพรสด ที่ตัวเองใช้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดู ว่าจะมีความรู้สึกเหมือนที่เราใช้ไหมนะคะ เดี๋ยวถ้ามีผลิตภัณฑ์ออกมาเมื่อไหร่ก็คือจะมาบอกนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะออเดอร์ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราทำไม่เยอะค่ะ เพราะว่าทำเองนะคะ เราไม่ได้ ใช้ผู้คนมากมายมาช่วยกันทำก็คือเยาจะทำเองนะคะ ก็คือจะใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตเหมือนเยาใช้เองนั่นเองนะคะ โอเคเพื่อเพื่อนๆคนไหนอยากลองใช้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของตัวเองที่ทดลองใช้อยู่ ตอนนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมนิ่มนะคะ โดยไม่ต้องใช้ครีมนวดนะคะ แต่กลิ่นนะคะ กลิ่นออกเป็นกลิ่นสมุนไพรนะคะสำหรับลูกค้าหรือเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบ แชมพูที่เป็นสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะชินกับกลิ่นพวกนี้ว่าเหมือนอยู่ในร้านสปานะคะ ที่เราไปนวดหรือไป เขาเรียกว่าไป อบสปาค่ะ ก็จะเป็นอาการประมาณนั้นนะคะ กลิ่นก็จะหอมสำหรับคนที่ชอบสำหรับคนที่ไม่ชอบมะกรูดนะคะ บางท่านก็จะอาจจะเหม็นนะคะ ก็คือส่วนมากที่คนที่ชอบสมุนไพรก็คือจะชอบกลิ่นพวกนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สมุนไพรไทยของเรามีเยอะแยะมากมาย สามารถเลือกมาใช้ได้ให้ตรงกับปัญหาที่เรามีอยู่นะคะ คือตอนนี้ เคยใช้สมุนไพรที่เขาบอกว่า เป็นสมุนไพร 100% ที่เราเคยใช้มานับยี่ห้อแทบไม่ถ้วนแล้วนะคะ แต่ถ้าเราพลิกมาดูด้านหลังของขวดผลิตภัณฑ์ เราจะเห็นว่า ยังไม่ใช่สมุนไพรแท้ 100% นะคะ เขาจะยังมีสารมีพวกโซเดียมหรือมีพวกอะไรผงแชมพูมีอะไรพวกนี้ ถ้ามีพวกนี้เข้ามาก็คือว่าไม่ใช่ออร์แกนิกนะคะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราใช้สมุนไพรแบบนี้ แล้ว หนังศีรษะเรามันเหมือนกับผมเรามันไม่ได้งอกใหม่ตามที่เขาโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำเองล่ะ เราไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเข้าไปเลย เรามาลองดูว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้จะเก็บได้นานแค่ไหน แล้วเราใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้อีกทีนึง เพราะเพิ่งใช้เป็นวันนี้เป็นวันที่2นะคะ ก็คือจะใช้ต่อเนื่องไป1เดือนนะคะ เพื่อประเมินตัวเองก่อน ว่าถ้าใช้ดียังไง เดี๋ยวเรามารับออเดอร์นะคะ เพื่อจะทำให้เพื่อนๆ แต่เราทำไม่เยอะนะคะ ทำไม่เยอะ ทำตามออเดอร์นะคะ เพราะว่ากว่าจะไปไล่เก็บสมุนไพรได้นะคะ เพราะก็คือ <laughs> ค่อนข้างหา ตามแถวบ้านนะคะ ก็คือจะมีชาวบ้านที่เขาปลูกใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไปขอที่บ้านแม่บ้านอะไรอย่างนี้มานะคะ ก็จะมาทำด้วยใจเลยนะคะ เพราะว่าทำเหมือนที่ตัวเองใช้ เผื่อเพื่อนๆจะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน ถ้าเราได้ผลลัพธ์ดี เพื่อนๆก็จะได้ผลลัพธ์ดี แล้วก็คือจริงๆแล้วคนมีปัญหาด้านผมอะค่ะ ก็คือเหมือนเขา เรียกว่ายังไงอะ เขาเรียกว่าคนอาภัพนะคะ ถ้าพูดอีกมุมนึงนะคะ แต่สำหรับคนที่เขาไม่มีปัญหาเรื่องผมเลย เขาจะไม่รู้สึกนะคะ เพราะเขาใช้แชมพูอะไรก็ได้ มันไม่มีปัญหากับผมของเขา แต่ถ้าเราผมบางอยู่แล้ว ผมร่วงอยู่แล้ว ผมเส้นเล็กอยู่แล้ว แล้วไปใช้แชมพูเหมือนคนอื่น มันใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าด้วยหนังศีรษะที่อ่อนแอของเรา รากผมที่อ่อนแอของเราอยู่แล้ว มันเจอสารเคมี และบางทีเส้นผมเรารับไม่ได้นะคะ คือสภาพหนังศีรษะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่คนมีผมน้อยเขาก็จะคือรู้สึกว่าเขาจะเซนซิทีฟนิดนึงค่ะเกี่ยวกับผมของเขานะคะ เพราะว่ายิ่งใช้ยิ่งร่วงก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใช้แล้ว ผมดำผมเงางามขึ้นเรารู้สึกว่ามันจะมั่นใจขึ้นสำหรับเยานะคะ ก็คือตอนนี้ นี่ค่ะผมจริงๆแล้วมันเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ ก็คือการไม่ทำสีผมก็จะทำให้ผมเราแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็การไม่หนีบผมค่ะ เพราะการใช้ความร้อนหนีบผมบ่อยๆทุกวันทุกวันทำให้ผมหลุดร่วงง่าย แล้วก็ผมกรอบแห้งนะคะ เพราะเยาจะหนีบทุกวันค่ะ เมื่อก่อนเยาจะหนีบผมทุกวันตอนผมยาว ประบ่าตรงนี้หน่อยนะคะ เยาจะหนีบเพราะผมเยาจะฟูนะคะ ถ้าไม่หนีบก็คือจะฟู แล้วเราก็ไม่อยากไปยืด เพราะถ้ายืดผมเราเจอเคมีหนักก็จะร่วงอีก นะคะ ช่วงก่อนทำสีก็จะมีร่วงนะคะ แล้วก็ทำให้รากผมหลุดร่วงง่าย เพราะรากผมอ่อนแอมากค่ะปลาย จะไม่มีรากผมเลยเหมือนหลุดออกมาง่ายมากนะคะ ก็คือ จริงๆแล้วการใช้สารเคมีคือแย่กับผมยาวมากนะคะ คือตอนนี้ก็คือตัดสั้น คือก็เหมือนตัดผมที่ทำสีออกนะคะ แล้วก็กลับมาดูแลใหม่นะคะ เดี๋ยวจะลองมาดูแลแบบธรรมชาติจริงๆนะคะ ได้ผลยังไงเดี๋ยวยังมาบอกเพื่อนๆในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ